สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับ โดยนุ้ยคุณนุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 15 นะครับ ไปเหมาของนะครับมาใหม่หลากหลายรายการนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับแอดไลน์โดยใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0620176742 นะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ที่กำลังรับชมในขณะนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ EP ที่ 15 นะครับ คลิปนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็เช่นเดิมนะครับ ผลการตอบรับล้นหลามนะครับ พระเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับแอดไลน์โดยใส่เบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลยนะครับ ทักหรือโทรนะครับ EP ที่ 15 ครับ ของเก่าๆสวยๆโบราณนะครับ รายการแรกสุดยอดเครื่องรางของขลังของประเทศไทยนะครับ ชื่อดังในด้านสายเหนียวนะครับ ตะกรุดคู่ชีวิตหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับ ถักเชือกลงรักเก่า ถักเชือกโบราณนะครับ เป็นลายเกลียวเชือกนะครับ อั่วทองเหลืองหัวท้ายครับ ในตัวหลอดนะครับ ก็จะมีหยักไย่นะครับขึ้นนะครับเจ้าของเก็บมานานนะครับ จบงานเหมามาล่าสุดนะครับ ก็พอได้ลงทุนนะครับ ตะกรุดคู่ชีวิตนะครับ สายเหนียวนะครับ หลวงพ่อพิษวัดขมังจังหวัดพิจิตรครับ ดอกอ้วนๆใหญ่ๆสวยและสมบูรณ์นะครับ ลักเก่าแห้งมากๆนะครับ ประสบการณ์สูง ต่อไปประชมพระเก่าโบราณนะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงลงรักปิดทองเก่า ลักเก่าแห้งมากครับ พิมพ์สามเหลี่ยมนะครับ กุวัดสามปื้มครับ กรุงเทพมหานคร มาพร้อมกับพระสมเด็จหนึ่งในชุดเบญจภาคียอดนิยมนะครับ สมเด็จวัดเกต7ชั้นครับ ผิวสวยคมชัด และเนื้อเก่าแห้งมากๆนะครับ ได้เก่าธรรมชาตินะครับ พระสมเด็จวัดเกตไชโย7ชั้น พิมพ์ลึกสวยคมชัด สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้จบคลิปนะครับ พระเก่าๆสวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับ พระสมเด็จวัดเกต7ชั้น แอดไลน์ดูใส่เบอร์โทรศัพท์ชมภาพเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะครับ พระเก่าๆสวยๆแห้งๆ เนื้อเก่าสุดยอดครับ พระสมเด็จวัดเกต7ชั้นครับ เป็นลำดับที่1นะครับรายการพระสมเด็จนะครับ ต่อไปเป็นองค์ที่2องค์นี้เป็นเนื้อหินมีดโกนนะครับ เก่าไป100 ปีนะครับ เป็นพระตระกูลวัดระฆังนะครับ สวยมากคมชัดและมวลสารเยอะ เนื้อเก่าแห้งเดิมๆนะครับ เป็นเนื้อพิเศษที่สร้างน้อยหายากนะครับ เนื้อหินมีดโกนครับ สมเด็จเก่าสายวัดระฆังครับ องค์ที่2นะครับ ต่อไปเป็นองค์ที่3นะครับ พระสมเด็จเก่ามากๆนะครับ เกศทะลุซุ้ม เนื้อแห้งๆโบราณนะครับ บางมากนะครับ แต่มีน้ำหนัก พระสมเด็จบ้านๆยอดนิยมครับ องค์ที่3ของรายการวันนี้นะครับ EP ที่ 15 เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมพระเก่าๆบ้านๆหลากหลายชนิดนะครับ ทั่วประเทศนะครับ สวยงามนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่ 3 นะครับ เนื้อเก่าเดิมนะครับ พระสมเด็จลำดับที่ 3 ต่อกันด้วยรูปหล่อเกจิเก่านะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับ ที่ได้รับความนิยมสูง รูปหล่อหลวงพ่อพรหมเข่ากว้างหลังเต็มเนื้อทองแดง ปี 16 ครับ เป็นพระปั๊มนะครับ สวยเก่าคมชัด ผิวออกน้ำตาลเข้มๆนะครับ เก่ามากๆนะครับ หลวงพ่อพรหมปี 16 ใต้ฐานนะครับ สวยเก่าคมชัดนะครับ หลวงพ่อพรหมเข่ากว้างหลังเต็มเนื้อทองแดง ปี 2516 ครับ ต่อก็ได้รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ 2482 นะครับ เนื้อทองเหลือง สภาพใช้นะครับ มีใช้มาบ้างนิดหน่อยครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มเก่า 2482 ครับ สวยเก่าคมชัดนะครับ ตัวหนังสือก็ติดชัดเจนนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ 2482 เนื้อทองเหลืองพิมพ์ A ครับ เส้นคอเห็นชัดเจนนะครับ 4 เส้นนะครับ ใต้ฐานก็มีรอยจานเก่า ยังเห็นเล่ไลนะครับคราบเก่าๆเดิมๆนะครับ ของบ้านๆนะครับ งานเหมามาล่าสุดนะครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่2นะครับ องค์นี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ 2482 พิมพ์ A สวยเก่าคมชัดครับ มีรอยแต่งนะครับ ขอบข้างนะครับ มีรอยแต่งเก่า เส้นคอติดชัดเจนครับ 4 เส้น เนื้ออัปปาก้าพิมพ์ A ก้นจานนะครับ สุดยอดประสบการณ์สูงนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่าๆโบราณ ของสวยๆบ้านๆนะครับ หลากหลายรายการนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก เหรียญหล่อเนื้อสำริดนะครับ ยุคแรกนะครับ หนาสวยเก่าคมชัด และประสบการณ์สูงในด้านสายเหนียวครับ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทา วัดพะเนียงแตกจังหวัดนครปฐม เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ผิวเก่าแห้งๆสวยๆสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับพระเก่าๆบ้านๆมาใหม่ล่าสุดนะครับ ต่อกันด้วยเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับ พิมพ์สี่เหลี่ยม รุ่นนี้น่าจะสร้างประมาณปี 21 นะครับ สวยเก่าคมชัดนะครับ เหรียญหล่อสี่เหลี่ยมหลวงปู่โต๊ะหลังยันนะครับ วัดประดู่ฉิมพี สุดยอดหายากนะครับ เหรียญหล่อพิมพ์สี่เหลี่ยมเก่า มีโค้ดนะครับ ใต้ฐานนะครับ มีต่อโค้ดต่อเต่า ตามนี้เลยนะครับ ต่อโค้ดเก่านะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับ สุดยอดหายากนะครับ เป็นเหรียญนวะนะครับ องค์นี้นะครับ ของเก่าๆสวยๆนะครับ เหมามาใหม่ล่าสุดนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญหายากอีกเหรียญหนึ่งนะครับ 2472 หลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้จังหวัดกาญจนบุรีครับพศอยู่ตรงนี้นะครับ ใต้ล่างนะครับ 2472 เป็นเหรียญลูกอาร์มนักยอดนิยมนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีครับ หลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้ หรือวัดชัยชนะชุมพลนะครับ สุดยอดสายเหนียวนะครับ หลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้ ของสวยๆบ้านๆนะครับ หลากหลายรายการนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ สวยงามน่ารักนะครับทรงลูกท้อเก่า 2482 นะครับห่วงเชื่อมเก่านะครับ เหรียญเนื้อทองแดง 2 ชิ้นนะครับนำมาแปะนะครับ เป็นแผ่นทองแดงนะครับ เหรียญทรงลูกท้อ 2482 หายากมากนะครับ ด้านหลังน่าจะมีจานนะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ นครสวรรค์ มีรอยจานนะครับ ยังเห็นชัดเจนนะครับ ถึงจะผ่านการใช้มานะครับ หลวงพ่อเดิม 2482 มาคู่กันกับเหรียญลูกไข่นะครับ มาใหม่อีกหนึ่งเหรียญนะครับ 2482 นะครับท่านใดที่เคยสั่งไว้นะครับ คลิปก่อนๆนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ เหรียญหล่อเหรียญเก่านะครับ 2482 ห่วงเชื่อมหูเชื่อมเก่า โบราณนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นครสวรรค์ครับ ผิวแห้งเก่าเดิมๆนะครับ ต่อกันด้วยหลวงพ่อปานนะครับ ลงรักปิดทองเก่าพิมพ์ขี่ไก่ สวยและน่ารักนะครับ ลงรักปิดทองเก่า หลวงพ่อปานวัดบางนมโคครับ รักและทองโบราณนะครับ เป็นร้อยปีนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ พระเนื้อดินหลวงพ่อปาน เครื่องรางเก่ายอดนิยมนะครับ อีกหนึ่งรายการนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยตะกรุดใบลานพิสมรครับ ถักเชือกลงรักเก่า รักและทองหนาสวยแห้งมากนะครับ ของเด็ดๆทั้งรายการนะครับ ชอบใจชิ้นไหนรายการไหนติดต่อเข้ามานะครับ ตะกรุดเก่าใบลานพิสมรตะกรุดสายเหนียวยอดนิยมนะครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อรูปเหมือนปั๊มนะครับ หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือครับหลวงพ่อลุ่งวัดบางแหวนนะครับ หลวงพ่อลุ่งเขาเหล็กเกจิยอดนิยมจังหวัดชุมพรครับ หลวงพ่อลุ่งเขาเหล็ก เป็นรูปเหมือนปั๊มเนื้อลมน้ำตาลนะครับ ผิวกับดำแห้งมากครับ หลวงพ่อลุ่งเขาเหล็กนะครับ เกจิสายเหนียวยอดนิยมนะครับ สายใต้จังหวัดชุมพรนะครับ วัดบางแหวนจังหวัดชุมพรครับ สวยคมชัดนะครับ สุดยอดความเก่าอีกหนึ่งองค์ก็จะเป็นรูปหล่ออาจารย์ฟั่นฐานภูเขานะครับ เป็นรูปหล่อรุ่นแรกของท่านยอดนิยมนะครับ ด้านหลังจะเห็นฐานภูเขาชัดเจนนะครับ รูปหล่ออาจารย์ฟั่นอาจารย์โลครับ วัดป่าถ้ำขาม จังหวัดสกลนครนะครับ มีชื่อบอกชัดเจนนะครับ อาจารย์ฟั่น อาจารย์โลนะครับ เกจิสายวิปัสสนานะครับ สวยเดิมครับ เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะครับ เนื้อสำริดเงินเก่า สุดยอดหายากครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท พระผ่านการเลี่ยมทองใช้มานะครับ ยังเห็นเทียนนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ มีรอยคราบสนิมนะครับ เก่ามาก ยันต์อักขระก็น่าจะเลือนเกือบหมดแล้วนะครับ เป็นเหรียญหล่อเนื้อสำริดเงินนะครับ หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาทครับ ต่อไปก็เป็นพระกิ่งเก่าโบราณวัดสุทัศน์นะครับ กิ่งเขมรน้อยนะครับ สมเด็จพระสังฆราชแพวัดสุทัศน์ครับ นานๆจะเจอสักองค์นะครับ อุดใหญ่นะครับ อุดข้างนะครับ กิ่งเขมรน้อย สองอุดเลยนะครับ ทั้งอุดข้างและอุดล่างนะครับ แปลกมากนะครับ กิ่งเขมรน้อยเก่ายอดนิยมนะครับ วัดสุทัศน์ ยุคโบราณนะครับ อายุ 100 กว่าปีนะครับ ยุคแรกๆ เนื้อออกสำริดครับ กิ่งเขมรน้อยวัดสุทัศน์ ต่อไปก็เป็นนางกวักหลวงปู่บุญนะครับ หล่อโบราณเก่าองค์เล็กๆ น่ารัก ทรงผมมหาดไทยนะครับ ตาตั๊กแตน นางกวักหล่อเก่าเนื้อสำริดเงิน ยุค 2470 กว่าๆ นะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว หล่อช่อเก่านะครับ สำริดเงินสวยแชมป์เลยนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ ต่อไปก็เป็นพระชัยนะครับ ประจำรัชกาลนะครับ พระชัยประจำรัชกาลที่ 4 เจ้าของใส่ตลับไม้เก็บอย่างดีนะครับ เนื้อเงินนะครับ สุดยอดหายากครับ พระชัยวัดห่มคลุม สร้างน้อยหายากครับ พระชัยวัดประจำรัชกาลโบราณ เนื้อสวยๆ เก่าๆ แห้งๆ สุดยอดความสวยนะครับ สมบูรณ์นะครับ พระชัยประจำรัชกาล องค์เล็กน่ารักนะครับ นำไปเลี่ยมทองใช้ก็สวยงามมากครับ เนื้อเงิน สวยคมชัด หล่อช่อนะครับ พระชัยรัชกาล พร้อมตลับนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ ยกให้ทั้งตลับเลยนะครับ เก่ามาก ต่อไปก็มาชมพระชุดเบญจภาคีนะครับ สุดยอดหายากนะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชร เป็นพระหล่อโบราณนะครับ เนื้อสำริดเก่าแห้งสวยคมชัดครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชรหนักนะครับ เพราะเป็นพระหล่อโบราณเก่า พบเจอได้น้อยมากนะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชร ของเก่าๆ สวยๆ บ้านๆ นะครับ ชอบใจรายการไหนติดต่อเข้ามานะครับ ต่อไปก็เป็นสุดยอดหายากพระร่วงนั่งสนิมแดงนะครับ ซึ่งเป็นพระกุเก่าโบราณของจังหวัดนครปฐม กุวัดกลางนะครับ หายากมากนะครับ พระร่วงนั่งข้างรัศมี เนื้อตะกั่วสนิมแดงโบราณ สุดยอดความเก่าและความสวยนะครับ สนิมแดงสวยสมบูรณ์นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ พระร่วงนั่ง ข้างรัศมีเนื้อตะกั่วสนิมแดงงดงามมากครับ หายากสุดๆนะครับ กุวัดกลางนะครับ จังหวัดนครปฐม อีกหนึ่งองค์นะครับ สุดยอดสายเหนียวนะครับ พระปิดตาแร่บางไผ่ หลวงปู่เกิดวัดบางเดื่อนะครับ จังหวัดนนทบุรี ยุคเล่นแร่แปรธาตุนะครับ ปิดตาแร่บางไผ่ สายเหนียวเมืองนนท์ครับ ให้ชมชัดๆนะครับ เนื้อแห้งเก่าเป็นเสี้ยนๆนะครับ เก่าและงดงามครับ สายเหนียวนะครับ พระปิดตาแร่บางไผ่ จะเห็นรอยคราบเสี้ยนชัดเจนนะครับ สวยมากครับ อีกหนึ่งองค์ยอดนิยมนะครับ เป็นพระกุเก่าโบราณนะครับ พระท่ากระดานน้อยเนื้อตะกั่วสนิมแดง กุศาลเจ้านะครับ องค์นี้นะครับ สุดยอดหายากนะครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดงโบราณนะครับ กุศาลเจ้าจังหวัดกาญจนบุรีครับ พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่านะครับ นานๆจะเจอสักองค์นะครับ เนื้อชินเงินเก่า สุดยอดพระสายเหนียวจังหวัดพิจิตรนะครับ และเป็นพระกุยอดนิยมของประเทศไทยนะครับ หลังลายผ้า เนื้อชินเงินเก่าสวยครับ พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่า อีกหนึ่งองค์ก็เป็นพระพิจิตรนะครับ กุวังหน้านะครับ แขนหักศอกครับ เนื้อชินเงินผิวสวยเดิมนะครับ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ สุดยอดสายเหนียวนะครับ สมัยที่ทหารใส่ออกรบสมัยก่อนนะครับ พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่า กุวังหน้าองค์ที่สองนะครับ ต่อกันด้วยเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดปี 06 นะครับ หนังสือเลยหูสวยคมชัด หน้าผากสามเส้น ท่านใดสนใจรายการไหนนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ตามที่แจ้งนะครับ เหรียญ 06 นะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ ปี 06 เนื้ออัลปาก้า อีกหนึ่งรายการยอดนิยมของวงการนะครับ พระกลีบบัววัดลิงขบ ซึ่งเป็นพระกุเก่าเนื้อดินนะครับ กรุงเทพมหานครครับ พระกลีบบัวกุวัดลิงขบ เป็นพระที่สร้างน่าจะยุคต้นๆรัตนโกสินทร์นะครับ สวยเก่าแห้งเดิมนะครับ กลีบบัววัดลิงขบครับ อีกหนึ่งรายการของพระเนื้อผงยอดนิยมนะครับ พระปิลันวัดระฆังนะครับ สุดยอดหายากนะครับ เนื้อขาวนวลสวยเก่าธรรมชาติครับ พระปิลันกุวัดระฆัง เนื้อที่สวยงดงามมีคราบกุเดิมๆนะครับ สวยงามมากนะครับ พระปิลันวัดระฆังเนื้อขาว ต่อกันด้วยพระเนื้อดินยอดนิยมหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ พิมพ์ขี่หนุมานนะครับ แต่เนื้อเก่าแห้งมากๆ ผงเดิมยังอยู่ครับ สุดยอดพระเกจิเก่า อายุเป็นร้อยปีนะครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค เจ้าตำรับยันเกาะเพชรนะครับ และเนื้อดินนะครับ พิมพ์ขี่หนุมานเนื้อเก่าจัดมากๆครับ ต่อกันด้วยพระชุดเบญจภาคีอีกหนึ่งรายการนะครับ พระรอดลำพูนเนื้อดำสุดยอดหายากครับ นานๆจะมีเข้ามานะครับ เนื้อเก่ามาก พระรอดลำพูนเนื้อดำสวยลึกคมชัด เนื้อเก่าสุดๆนะครับ องค์ที่1นะครับ องค์ที่2จะเป็นเนื้อเทานะครับ มีหน้ามีตาสวยแชมป์ครับ พระรอดลำพูนหนึ่งในชุดเบญจภาคีนะครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระรอดลำพูน ต่อกันด้วยวัดพับนะครับ ตุ๊กตาเล็ก พระรอยเลี่ยมใช้เก่าครับ มีคราบเก่าสวยงดงามครับ สวยงามนะครับ ตุ๊กตาเล็กกุวัดพับ คราบเก่าๆสวยคมชัดนะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรชมภาพเพิ่มเติมนะครับ ทางไลน์นะครับ พระเนื้อผงตุ๊กตาเล็กกุวัดพับ คราบเก่าสวยคมชัดนะครับ อีกหนึ่งรายการชุดเบญจภาคีนะครับ อกนูนใหญ่นะครับ องค์นี้นะครับ พระนางพญาพิษณุโลก สวยมากนะครับ และเป็นเนื้อที่หายากมาก เนื้อเทานะครับ มีมวลสารเก่าชัดเจนนะครับ พระนางพญาพิษณุโลกเนื้อเทา หนาสวยและมีแร่เยอะมากนะครับ ตามสูตรนะครับ อีกหนึ่งรายการของสายพิษณุโลกนะครับ พระกุวัดจุฬามณีครับ สร้างน้อยหายากพิมพ์นางสองหน้าครับ ตามประวัติก็เป็นพระที่ฤาษีสร้างไว้นะครับ พิมพ์นางนะครับสองหน้าสุดยอดหายากครับ พระกุวัดจุฬามณีพิษณุโลก เนื้อดินเก่าๆแห้งๆ ยังมีคราบกุอยู่นะครับ อีกหนึ่งรายการนะครับ เกจิเนื้อชมพูครับหลวงพ่อครับมีรูเสียบเก่าชัดเจนครับหลวงพ่อทวดออกวัดปราสาทสามเสนกรุงเทพปี 06 เกจิดังๆนะครับปลุกเสกหลายรูปนะครับพระเก่าๆสวยๆโบราณนะครับท่านใดที่ชื่นชอบรายการไหนติดต่อเข้ามานะครับพระเนื้อดินยอดนิยมนะครับ นางกำแพงลูกแป้งคู่กูเก่าของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เนื้อละเอียดมากๆนะครับ เป็นพระกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรพระเนื้อดินเก่ายอดนิยมนะครับ มีคราบกุเก่าเดิมๆนะครับ นางกำแพงลูกแป้งคู่ครับ จังหวัดกำแพงเพชรตะกรุดลูกปืนนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรเนื้อสำริดเก่าโบราณครับ สุดยอดในด้านแคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดและก็โชคลาภนะครับ ปัดเป่าสิ่งอัปมงคลนะครับ ไว้คุ้มครองนะครับ พกติดตัวนะครับ เก่ามาก ตะกรุดลูกปืนเก่า สายเหนียวโบราณนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร พระกิ่งอุปคุตนะครับ รูปหล่อนะครับ เป็นพระกิ่งปวเรศถือดอกบัวโบราณนะครับ เนื้อเมฆพัด ลงรักปิดทองเก่าแห้งๆสวยๆ เผื่อเจอท่านที่สนใจนะครับ สวยงามมากนะครับ นานๆจะเจอสักองค์นะครับ กิ่งปวเรศวัดสุทัศน์ อายุน่าจะร่วม 200 ปีนะครับ เก่ามากๆครับ สมบัติเก่าแก่นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ พระชัยวัฒน์ห่มคลุมนะครับ เป็นพระชัยประจำรัชกาลที่ 4 นะครับ องค์นี้นะครับ เนื้อเงิน พร้อมตลับไม้เก่า สนใจไม่ควรพลาดนะครับ พระชัยวัฒน์พิมพ์ห่มคลุมโบราณเนื้อเงิน เนื้อที่สวยแห้งๆนะครับ ได้เก่าได้ธรรมชาติครับ ด้านหลังนะครับ หล่อตันนะครับ หล่อตันทั้งองค์ พร้อมตลับนะครับ เหมายกนะครับ ทั้งพระทั้งตลับ ราคาแบ่งปันกันนะครับ ตลับสีผึ้งเก่าสวย หลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนครสวรรค์ สมัยสังปู่สังย่านะครับ อายุ100กว่าปีนะครับ ตลับแบบนี้นะครับ เจ้าของก็ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วนะครับ สนใจรายการไหนนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ โอนไวส่งไวทุกท่าน นุ้ยพระบ้านยอดนิยม EP ที่ 15 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงนะครับ